มันมาถล่มตึกเปล่า
ไม่ใช่ไม่ใช่อ่ะมันมามันมายิงเดี๋ยวผม เดี๋ยวขอไป ตลบหลังมันก่อน
ไปห้องน้ำ
พอมา อ้าวโอ้ โอ้ ผมกันได้เดี๋ยวผมลงไปข้างล่างเดี๋ยวผมลงไปข้างล่าง คนโดดลงมา
เรียบร้อย
เดี๋ยวผมลงไปข้างล่าง คุมกันด้วย ไอเชี่ยตึกถล่มตอนกูอยู่ในลิฟต์
ไอ้ขบวนข้างบนข้างบนข้างบน
ตึกถล่มตอนกูอยู่ในลิฟต์อ้า
อ๋อเออ ตัวใครตัวมันละจ้า ฮึบ
อ้า
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
เอาใหม่ mark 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 ไอแมน
ป๋อง
ปั๊มโอ้โห
นั่นเรียบร้อยสามศพ
มีคนโดดร่มลงมา หน้าไม่ทันถึงพื้นเลย
มาอะไรกันเอ้ยเดี๋ยวลิฟต์ลิฟต์ลิฟต์
งั้นเดี๋ยวผมผ่านแล้วก็เราส่งให้ปอมนะ
ลิฟต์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 
ไอ้ลิฟต์ลิฟต์เป็นคนขึ้นมานะเราพนักงานต้อนรับ
Surprise, motherfucker.
เย
นั่น <laughs> โอ้เอ้า
้ เราเสียไอแมนไปแล้วตะบุกตะบุกยิงตะบุกตะบุก ยิงกดยิงกดดันพวกบนตึกใหญ่หน่อย
ยังไงดี ตอนนี้ ได้ได้ไม่เห็นสักคนเลยอยู่ไหนเนี่ย
ยิงยิงยิงอัดมันนะให้มันโผล่หัวมาตรงท่านบุ๊กอะให้มันให้มันโผล่แบบให้มันโผล่มายิงท่านบุ๊กอะ
ตึกไหนตึกไหนตึกนี้เปล่า
ตึกใหญ่อะตึกใหญ่อะ
ตึกใหญ่โอ้โหถึงไหมน่ะ
ยิงยิงกดกดไปก่อนยิงกดกดไปก่อน
ได้ได้ได้อีไหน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 เนี่ย
เร็ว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 ตะหลิว
โอ้หอหอหอ
ตะหลิวเกิดยัง
แล้ว
มา
มา
รีแพร์ทูได้เฮ้ย
จี้เลยจี้เลย <laughs> เป็นไงผลอ้าวนั่น
<laughs>
เป็นไงบ้างทุกคน
มันเยอะมาก
อ่า
ไหน โอเค กระบวนการเช็ดตูดเอ้ยกระบวนการทะลวงตูด
ถ่ายคลิปไว้ตะบุ๊ก
Remember no Russia
โรเจอร์แดส
เดี๋ยวแล้วเราแล้วเรายิงกันนี่มันไม่ไหนมีใครเอ๋อ
Remember no last year นั่นไงนั่นไงเอ้ยคนเอ้ยไม่เออละ
มันเอ๋ยอยู่มันเอ๋ยอยู่
เอารีแพร์ที่เอารีแพร์ที่
จิ้มจิ้มมันจิ้มมันเอ้านั่น
ว้าฮ่า
เอ้าเฮ้ย
ไอ้ตะบุ๊กทำไมตะบุ๊กคืนอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยมันมันมันยิงไง
ได้เวลา โชว์ความพระเอกในหัวใจเธอ โว้ยโดนด้วยโดนด้วยโดนด้วย
โอ้ ออกนอกออกนอกระยะ
เดี๋ยวหารถให้
เอา อันนี้อะเสบียงจงมีชีวิตอยู่ในนั้นจน <laughs> ใช่แล้ว
ตกใจกระเบียง
แหม
เสบียงครับเสบียง
เจอรถละ
ก็เลยไอ้แมน <laughs>
นี่เป็นรถรุ่นใหม่นะ
เฮ้ยคน
เบรกแตก
เบรกแตก เพื่อ ดักรอในพงหญ้าดักรอในพงหญ้า วิ่งตาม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 
เอาเอากำ โอเค
ว้า
ได้ไหม
ได้ แต่บุ๊กทางนี้
ไหนผมหาไม่เจออ๋ออยู่นู่น
ออกมาข้างหลังมันเร็ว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 
กำลังกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไป เอาแล้วเอาไปอยู่ของนู้นซะละอ่ะเดี๋ยว ตามไม่ทันเนี่ย
เชี่ยเชี่ยอย่าขยับดิ เรียบร้อยครับ ผมจะระเบิดเรือแล้วนะ
เอาเลยแต่เดี๋ยวผมขับฮอไป เกิดอะไรขึ้น ไม่จู่ๆมันเท่เร่
เรียบร้อย ทึดึมทึดึมทึมทึมทึดึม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 
นั่นไงนั่นไงเอ้ยคนเอ้ยไม่เออละ ว้า เอาเฮ้ย